สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับประเทศหนึ่ง ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ นั่นก็คือ ประเทศอัฟกานิสถาน ซึ่งมีเรื่องราวมากมายที่น่าค้นหาและทำความเข้าใจ อัฟกานิสถานใช้ภาษาทางการสองภาษาหลักคือ ภาษาดารี และภาษาปาทาน ค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP ในปี 2023 อยู่ที่ประมาณ 14.58 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอันดับเมืองที่มีความสุขนั้น อัฟกานิสถานเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดในโลก โดยการส่งออกที่สำคัญที่สุดคือ พืชฝิ่น และสินค้าทางการเกษตรอื่น ๆ วันชาติของอัฟกานิสถานคือวันที่ 19 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันประกาศอิสรภาพจากการปกครองของอังกฤษในปีพุทธศักราช 2462 พรมแดนของอัฟกานิสถานติดกับหลายประเทศ ทางทิศเหนือติดกับเติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน และทาจิกิสถาน ทางทิศตะวันออกติดกับจีน และปากีสถาน ทางทิศใต้ติดกับปากีสถาน และทางทิศตะวันตกติดกับอิหร่าน มีพื้นที่ประมาณ 652,864 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือเป็นอันดับที่ 41 ของโลกในด้านขนาดพื้นที่ และมีจำนวนประชากรประมาณ 42.2 ล้านคน จัดเป็นอันดับที่ 37 ของโลก กรุงหลวงของอัฟกานิสถาน คือกรุงคาบูล ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีเป็นหลัก และมีการปกครองในรูปแบบรัฐอิสลาม ชื่อประเทศอัฟกานิสถานมีความหมายว่า ดินแดนของชาวอัฟกัน ประเทศนี้มีจุดเด่นหลายอย่างเช่น เป็นดินแดนที่หลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรม มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมโบราณ และมีภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงชัน ซึ่งทำให้ยากต่อการเข้าถึงและควบคุม ด้านประวัติศาสตร์ อัฟกานิสถานมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 5,000 ปี เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเปอร์เซียและกรีกโบราณ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอารยธรรมต่างๆ มาช้านาน บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์มีหลายท่านเช่น อาหมัดชาดูรานี ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิดูรานีในศตวรรษที่ 18 ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐอัฟกานิสถานสมัยใหม่ และในยุคปัจจุบันก็มีผู้นำสำคัญหลายคน วัฒนธรรมของอัฟกานิสถานมีความหลากหลายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องจากมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกัน ศิลปะที่โดดเด่นคือการทอพรม การแกะสลักไม้ และเครื่องประดับโลหะ ในด้านภูมิประเทศ อัฟกานิสถานเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชัน มีเทือกเขาฮินดูกุชเป็นแกนกลางของประเทศ และมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญหลายอย่าง เช่น ก๊าซธรรมชาติ น้ำมัน ลิเธียม และทองแดง แต่การพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองที่ขาดเสถียรภาพ จึงทำให้ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ ส่วนระบบการเมืองการปกครองนั้น อัฟกานิสถานเคยมีการปกครองในหลายรูปแบบตั้งแต่ราชาธิปไตยคอมมิวนิสต์ และเผด็จการทหาร แต่ในปัจจุบันอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐอิสลาม ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวบางส่วนของประเทศอัฟกานิสถาน ที่แม้จะเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่ก็เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าศึกษา หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และเข้าใจประเทศนี้มากขึ้นนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ